สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ กับคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ในคาบเรียนนี้คุณครูเปิ้ลก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากนักเรียนอีกเช่นเคย เด็กๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้วตามครูเปิ้ลมาเลยค่ะ ในคาบเรียนนี้นะคะ คุณครูเปิ้ลจะพานักเรียนมาเรียนเรื่อง การทดสอบสารอาหารประเภทไขมันค่ะ ว่าแต่เด็กๆรู้จักไหมคะ ว่าไขมันเนี่ยคืออะไรและมีลักษณะอย่างไร เราจะมาเรียนรู้กันในบทเรียนนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูเปิ้ลก็มีกิจกรรมมาฝากนักเรียนค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ
กิจกรรมการทดสอบสารอาหารประเภทไขมัน สำรวจความรู้ก่อนเรียน อาหารประเภทใดที่มีสารอาหารประเภทไขมันคะ เด็กๆลองดูสิคะ จากภาพเด็กๆคิดว่าภาพไหนที่มีสารอาหารประเภทไขมันอยู่คะ เด็กๆลองทายดูสิคะ คำตอบคือปลาแซลมอนนั่นเองค่ะ ภาพไหนที่มีสารอาหารประเภทไขมันอยู่คะเด็กๆ คำตอบคือแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ เรามาดูตัวอย่างภาพต่อไปกันเลยค่ะ ภาพไหนที่มีสารอาหารประเภทไขมันอยู่คะเด็กๆ คำตอบคือไก่ทอดนั่นเองค่ะ นักเรียนตอบถูกกันไหมคะ เราไปดูตัวอย่างภาพสุดท้ายกันเลยค่ะ ภาพไหนที่มีสารอาหารประเภทไขมันคะเด็กๆ คำตอบก็คือน้ำมันนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกกันกี่ข้อคะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมก่อนการเรียนรู้ 1. ให้นักเรียนดาวน์โหลดใบกิจกรรม และใบความรู้เรื่องการทดสอบสารอาหารประเภทไขมัน เพื่อใช้ศึกษาควบคู่กับคลิปวิดีโอนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนไม่มีเครื่องปริ้น นักเรียนสามารถจดบันทึกหัวข้อต่างๆ ลงในกระดาษ A4 ได้เลยค่ะ
เมื่อนักเรียนทราบเกี่ยวกับสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมก่อนการเรียนรู้แล้ว คุณครูเปิ้ลว่าเราไปลงมือทำกิจกรรมกันเลยค่ะเด็กๆ
จุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะ 1. เพื่อทดสอบสารอาหารประเภทไขมัน 2. เพื่อรวบรวมข้อมูลและลงข้อสรุปจากการทดสอบสารอาหารประเภทไขมันค่ะ
เด็กๆสงสัยไหมคะว่าการทดสอบสารอาหารประเภทไขมันต้องทดสอบอย่างไร เด็กๆลองช่วยคุณครูเปิ้ลคิดสิคะ
สิ่งที่ต้องใช้ในการทดสอบไขมัน ตัวอย่างเช่น กระดาษสีขาว กระดาษซับมัน กระดาษลอกลาย เด็กๆสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มาใช้ในการทดสอบไขมันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับไขมันกันก่อนค่ะ ไขมันที่ได้จากพืชและสัตว์ ซึ่งเรามักจะนิยมนำมาใช้ในการประกอบอาหาร เพื่อทำให้อาหารมีรสชาติและมีสีสัน และยังรวมไปถึงไขมันที่แทรกอยู่ตามเนื้อสัตว์ต่างๆ เช่นเนื้อหมู เนื้อวัวนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของไขมันนะคะ ไขมันจะให้พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เป็นตัวทำละลายวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และวิตามิน K ค่ะ เพื่อให้ร่างกายสามารถดูดซึมวิตามินทั้ง 4 ชนิดนี้ ไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ จะอยู่ในส่วนประกอบของอาหารต่างๆ ดังภาพค่ะ เราจะมาเริ่มทดสอบกันเลยนะคะเด็กๆ กับหัวข้อทำอย่างไร ให้นักเรียนจดบันทึกตามหัวข้อที่กำหนดให้ดังต่อไปนี้ค่ะ เราจะไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ การตั้งข้อสงสัย ให้นักเรียนลองตั้งข้อสงสัย เกี่ยวกับกิจกรรมการทดลองของเราดูนะคะ ตัวอย่างเช่น เมื่อนำไขมันมาทดสอบด้วยกระดาษสีขาว จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรค่ะ เด็กๆลองตั้งข้อสงสัยของการทดลองดูนะคะ หัวข้อที่ 2 นะคะ สมมุติฐาน เรามาดูความหมายของการตั้งสมมุติฐานกันก่อนค่ะ การตั้งคำอธิบายหรือคำตอบไว้ล่วงหน้า เพื่อเป็นแนวทางในการทดสอบ หรือการพิสูจน์ เช่นนี้เราจะเรียกว่าการตั้งสมมุติฐาน ดังนั้นสมมุติฐานคือคำอธิบาย หรือคำตอบที่ตั้งไว้ล่วงหน้า เพื่อเป็นแนวทางในการทดสอบ หรือหาข้อมูลต่อไปนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการตั้งสมมุติฐานนะคะ เมื่อนำไขมันมาทดสอบด้วยกระดาษสีขาว จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นโปร่งแสงค่ะ แต่นักเรียนต้องตั้งสมมุติฐานให้สอดคล้องกับการตั้งข้อสงสัยในตอนแรกด้วยนะคะ เด็กๆไปลองตั้งสมมุติฐานกันดูเลยค่ะ เด็กๆอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราจะใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง ในการทดสอบสารอาหารประเภทไขมันค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ 1. หลอดหยด 2. กระดาษสีขาว 3. น้ำมันพืช 4. อาหารประเภทต่างๆ ที่เราต้องใช้ในการทดสอบค่ะเด็กๆ เด็กๆอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่ามีวิธีการทดสอบสารอาหารประเภทไขมันกันอย่างไร เราจะไปทดสอบสารอาหารประเภทไขมันกันเลยค่ะ
กระดาษสีขาวที่เราเตรียมไว้นะคะ เด็กๆ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มมาทำการทดลองกันเลยนะคะ ครูจะนำหลอดหยดสารนะคะ ใส่น้ำมันพืชที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะเด็กๆ ใส่ลงไปเลยนะคะ
จากนั้นให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงของกระดาษค่ะ โดยหันกระดาษเข้าหาแสงนะคะ เพื่อส่องดูความโปร่งแสง ถ้ามีไขมันกระดาษจะมีลักษณะโปร่งแสงนั่นเองค่ะ เด็กๆลองสังเกตกันดูนะคะ ถ้านักเรียนทำการทดลองในบ้าน นักเรียนสามารถหันไปที่หลอดไฟได้เลยนะคะ หรือจะใช้ไฟฉายในการทดสอบได้ค่ะ สังเกตผลจากการทดลองก่อนหยดน้ำมันพืช และหลังหยดน้ำมันพืช ใส่ลงในกระดาษสีขาว จากนั้นนำไปบันทึกผลการทดลองค่ะ ก่อนหยดน้ำมันพืช นักเรียนสังเกตเห็นได้ว่า กระดาษแผ่นสีขาวจะมีลักษณะทึบแสงนั่นเองค่ะ หลังหยดด้วยน้ำมันพืช จะสังเกตเห็นว่า กระดาษแผ่นสีขาวจะมีลักษณะโปร่งแสง ซึ่งแสดงว่ามีไขมันนั่นเองค่ะ เราจะมาทดสอบอาหารที่ครูเตรียมไว้แต่ละประเภทกันค่ะ ว่ามีไขมันหรือไม่ เราไปลองทดสอบกันเลยค่ะ อาหารประเภทที่1นะคะ คือมันฝรั่งทอดค่ะ อาหารประเภทที่1ค่ะ คือมันฝรั่งทอดค่ะ เราจะเริ่มมาทำการทดสอบกันเลยนะคะ ครูจะนำมันฝรั่งทอดมาถูที่กระดาษค่ะเด็กๆ จากนั้นให้นักเรียนหันกระดาษเข้าหาแสงค่ะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของกระดาษนะคะ ครูจะให้นักเรียนสังเกตได้อย่างชัดเจนนะคะ โดยที่ครูจะนำไปเปรียบเทียบกับน้ำมันพืชที่เราได้ใช้ทดสอบกันไว้ในครั้งแรกค่ะเด็กๆ กับมันฝรั่งทอด เด็กๆลองทายดูสิคะว่ามีลักษณะเหมือนกันหรือไม่อย่างไร เราไปทดสอบอาหารประเภทต่อไปกันเลยค่ะ นั่นก็คือขนมปังค่ะ เรามาลองทดสอบขนมปังกันต่อเลยค่ะเด็กๆ วิธีการทำเหมือนเดิมเลยนะคะ คุณครูจะนำขนมปังมาถูที่กระดาษค่ะ จากนั้นให้นักเรียนหันกระดาษ เข้าหาแสงเหมือนเดิมเลยค่ะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของกระดาษนะคะ ครูจะเปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ เมื่อเราทำการทดสอบขนมปัง เด็กๆลองดูสิคะ มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร ทดสอบอาหารประเภทต่อไปกันเลยค่ะ นั่นก็คือเนยค่ะเด็กๆ เรามาทดสอบกันเลยนะคะ โดยที่ครูจะนำเนยที่เราเตรียมไว้ มาทาใส่ลงไปในกระดาษค่ะ จากนั้นให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมเลยนะคะ โดยที่เราจะหันกระดาษหันเข้าหาแสงค่ะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ ครูจะเปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเราทำการทดสอบเนย เด็กๆลองดูสิคะ มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร เรามาทดสอบอาหารประเภทต่อไปเลยค่ะ นั่นก็คือไข่ต้มค่ะ เราจะมาทำการทดสอบกันต่อเลยนะคะ โดยที่ครูจะนำไข่ต้มมาถูบนกระดาษสีขาวค่ะ เมื่อนักเรียนทำการถูกระดาษเสร็จแล้ว ให้หันกระดาษเข้าหาแสงเหมือนเดิมเลยค่ะ นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงของกระดาษนะคะ เราจะทำการเปรียบเทียบเหมือนเดิมเลยนะคะ นักเรียนลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงของกระดาษค่ะ เมื่อเราทดสอบไข่ต้ม มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่คะ เราจะมาทดสอบอาหารประเภทสุดท้ายกันเลยนะคะ นั่นก็คือไก่ทอดค่ะ เราจะเริ่มทำการทดสอบกันเลยนะคะ โดยที่คุณครูจะนำไก่ทอดที่เตรียมไว้ ถูลงบนกระดาษสีขาวค่ะ เมื่อนักเรียนทำการถูเสร็จแล้ว ให้หันกระดาษเข้าหาแสงเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงของกระดาษค่ะ เราจะนำมาเปรียบเทียบเหมือนเดิมเลยนะคะ เมื่อเราทดสอบอาหารประเภทไก่ทอดค่ะ เด็กๆลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงของกระดาษนะคะ เด็กๆเห็นการเปลี่ยนแปลงกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าการที่เราทดสอบสารอาหารประเภทไขมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราไปดูหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ ผลการทดลอง ผลการทดลองก่อนหยดน้ำมันพืช นักเรียนสังเกตเห็นว่ากระดาษแผ่นสีขาวจะมีลักษณะทึบแสงค่ะ หลังหยดด้วยน้ำมันพืช กระดาษแผ่นสีขาวจะมีลักษณะโปร่งแสงนั่นเองค่ะ ผลการทดลองต่อไปเลยนะคะ ชื่ออาหารที่นำมาทดสอบ 1. มันฝรั่งทอด การเปลี่ยนแปลงของกระดาษสีขาวนะคะ กระดาษมีการเปลี่ยนแปลงมีลักษณะโปร่งแสงค่ะ 2. ขนมปัง กระดาษไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ 3. เนย กระดาษมีการเปลี่ยนแปลง มีลักษณะโปร่งแสง 4. ไข่ต้ม กระดาษไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ 5. ไก่ทอด กระดาษมีการเปลี่ยนแปลง มีลักษณะโปร่งแสงนั่นเองค่ะ นี่คือตัวอย่างผลการทดลองของอาหารแต่ละประเภทค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ จากการทดลองเราจะพบว่าสารอาหารประเภทไขมัน ถ้ากระดาษเป็นมันและมีลักษณะโปร่งแสง แสดงว่าอาหารนั้นมีไขมันอยู่ค่ะ เนื่องจากโมเลกุลของไขมันจะเข้าไปแทนที่โมเลกุลของอากาศ เมื่อนำน้ำมันไปทาบนกระดาษ และไขมันมีดัชนีหักเหของแสง น้อยกว่าอากาศ จึงทำให้เกิดภาวะโปร่งแสงขึ้นนั่นเองค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ การทดสอบสารอาหารประเภทไขมัน วิธีการทดสอบนำเอาน้ำมันพืชหยดใส่กระดาษสีขาว สีกระดาษก่อนการทดสอบจะมีลักษณะทึบแสง หลังการทดสอบกับน้ำมันพืช สีของกระดาษจะมีลักษณะโปร่งแสงค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นถุงที่แม่ค้าใช้บรรจุปาท่องโก๋หรือกล้วยทอด กระดาษที่แม่ค้าใช้รองภาชนะที่บรรจุนั้น บริเวณที่ติดน้ำมันจะมีลักษณะโปร่งแสงนั่นเองค่ะ ครูมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับไขมันมาฝากนักเรียนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ในสมัยก่อนโลกเต็มไปด้วยความรุนแรงและสงคราม คนจำนวนมากต้องมีความเป็นอยู่ที่ลำบาก อดมื้อกินมื้อ แต่บรรพบุรุษของพวกเราก็อยู่รอดมาได้ เพราะพวกเขามีไขมันที่สะสมอยู่ตามร่างกาย โดยในยามที่เราอดอยาก ร่างกายก็จะสลายไขมันเหล่านี้ เปลี่ยนมาเป็นพลังงานให้กับตัวเรา จึงทำให้เราไม่อดตายนั่นเอง โชคดีของมนุษยชาติที่ไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมานี้ โลกของเราพบกับความสงบสุข และความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ก็ทำให้เราผลิตอาหารได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น จนเราแทบจะกินไม่ไหวกันเลยทีเดียว ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่างำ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 ปัญหาก็คือ ไขมันในร่างกายที่เคยช่วยชีวิตเรานั้น เริ่มมีปริมาณมากจนเกินไป พวกมันเข้าไปอุดตันในเส้นเลือดทำให้เกิดโรคมากมาย เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดสมองตีบและโรคหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งเป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆของคนไทยและอีกหลายประเทศมากมาย อย่างไรก็ตาม การแก้ปัญหาโดยไม่กินอาหารที่มีไขมันเลยนั้นไม่ใช่ทางออก เพราะหากเรากินไขมันน้อยจนเกินไป จะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายของเราเสียสมดุล ผิวพรรณไม่ผ่องใส และก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพอีกมากมายเลยทีเดียว เมื่อมนุษย์จำเป็นที่ต้องกินไขมัน นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกจึงพยายามศึกษาว่า ไขมันชนิดไหนที่ดีต่อสุขภาพบ้าง โดยมีงานวิจัยใหญ่ที่น่าเชื่อถือจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้ติดตามคนสุขภาพดีกว่า 80,000 คนนาน 12 ปี ซึ่งแบ่งคนออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มแรกกินไขมันอิ่มตัว ซึ่งพบมากในหมูสามชั้นกะทิและเนย ผลปรากฏว่าคนกลุ่มนี้เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจเพิ่มมากขึ้น 17% กลุ่มที่ 2 กินไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งพบมากในถั่วลิสง มะกอก คาโนล่า และอะโวคาโด ผลปรากฏว่าคนกลุ่มนี้เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจลดลง 19% กลุ่มที่ 3 กินไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ซึ่งพบมากในเมล็ดทานตะวัน ถั่วเหลือง และข้าวโพด ผลปรากฏว่าคนกลุ่มนี้เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจลดลง 38% กลุ่มสุดท้ายกินไขมันทรานส์ซึ่งพบมากในมาการีนเบเกอรี่ และขนมหวานต่างๆ ผลปรากฏว่าคนกลุ่มนี้เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจเพิ่มมากขึ้นถึง 93% ที่รักจ๋ากินเยอะๆเลยนะจ้าเดี๋ยวเขาป้อน
ไขมันมีทั้งหมด 4 ประเภท 1. ไขมันอิ่มตัว 2. ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว 3. ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน 4. ไขมันทรานส์ ว่าแต่เด็กๆคิดว่าไขมันประเภทไหนคะที่เราไม่สมควรรับประทาน เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ
นักวิจัยสรุปอย่างง่ายๆว่า ไขมันทรานส์เป็นไขมันเลวที่อันตรายมากและไม่ควรกินเลย จึงเป็นเหตุผลให้หลายๆประเทศเริ่มออกกฎหมายห้ามใช้ไขมันทรานส์ในการประกอบอาหารต่างๆ นั่นเอง ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวและเชิงซ้อนถือว่าเป็นไขมันที่ดีเพราะช่วยลดไขมันเลวในหลอดเลือดของเรา จึงลดความเสี่ยงการเกิดโรคได้นั่นเอง ส่วนไขมันอิ่มตัวแม้จะไม่อันตรายเท่ากับไขมันทรานส์แต่ก็เป็นไขมันชนิดที่เพิ่มไขมันเลวในหลอดเลือดเราได้มาก จึงแนะนำให้กินในปริมาณที่น้อยที่สุดเมื่อเทียบกับไขมันประเภทอื่นๆแล้วน้ำมันที่ใช้ปรุงอาหารต่างๆล่ะเป็นไขมันแบบไหน น้ำมันที่ใช้ปรุงอาหารนั้นมีหลายชนิด โดยเกิดจากการรีดเอาน้ำมันจากแหล่งไขมันต่างๆออกมา ซึ่งน้ำมันแต่ละชนิดก็มีสัดส่วนของประเภทไขมันที่แตกต่างกันออกไป น้ำมันหมู น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว เป็นน้ำมันที่มีสัดส่วนของไขมันอิ่มตัวสูง จึงอาจเพิ่มความเสี่ยงการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจได้มากที่สุด แต่น้ำมันประเภทนี้ก็สามารถทนความร้อนได้ดี จึงเหมาะกับการนำมาทอดอาหารที่ความร้อนสูงๆ ซึ่งจะทำให้อาหารกรอบอร่อย น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันดอกทานตะวัน และน้ำมันข้าวโพด มีสัดส่วนของไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนมาก จึงเป็นน้ำมันที่ช่วยลดไขมันเลวในหลอดเลือดได้ดี แต่น้ำมันประเภทนี้ทนความร้อนมากไม่ค่อยได้ จึงไม่เหมาะกับการนำมาทอดกับไฟแรงๆเป็นระยะเวลานานๆ ส่วนการปรุงอาหารที่ไม่ใช้ความร้อนสูง เช่นการผัดหรือทำน้ำสลัด น้ำมันกลุ่มนี้ทำได้อย่างสบาย น้ำมันคาโนล่า น้ำมันมะกอก น้ำมันดอกคำฝอย มีสัดส่วนของไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวมาก และเด่นที่มีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด โดยน้ำมันประเภทนี้เป็นน้ำมันที่อเนกประสงค์ สามารถนำมาปรุงอาหารได้ทุกรูปแบบนั่นเอง ว้าวรูปแบบนี้เรายกขวดน้ำมันถั่วเหลืองดื่มเลยก็จะสุขภาพดีใช่ไหมอะช้าก่อนลุงโจนส์อะไรก็ตามถ้ากินมากเกินไปก็ไม่ดีทั้งนั้น โดยกระทรวงสาธารณสุขของไทยได้แนะนำให้เรากินไขมันรวมกันทุกประเภทไม่เกิน 30%ของพลังงานรวมต่อวัน หรือเฉลี่ยเป็นน้ำมันประมาณ 4 ช้อนโต๊ะต่อคนต่อวัน ดังนั้นไม่ว่าจะน้ำมันชนิดไหนก็ให้กินอย่างพอดี รวมกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เท่านี้ร่างกายก็จะแข็งแรงห่างไกลจากโรคหลอดเลือดหัวใจอย่างแน่นอน
การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนบันทึกความรู้ลงในใบกิจกรรม ให้ครบถ้วนในแต่ละหัวข้อที่ได้จากการศึกษาคลิปวิดีโอ เรื่องการทดสอบสารอาหารประเภทไขมันค่ะ โดยให้นักเรียนทำการทดสอบสารอาหารประเภทไขมัน ที่นักเรียนหาได้ง่ายๆภายในบ้านของนักเรียนนะคะ จากนั้นเขียนให้ครบทุกหัวข้อเลยนะคะ ในบทเรียนนี้ไม่มีทำในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่มีเครื่องปริ้นนักเรียนสามารถเขียนใส่กระดาษ A4 ได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้ถ่ายภาพแนบไฟล์ ส่งมาที่แพลตฟอร์มของทางโรงเรียนได้เลยค่ะ ภายในวันที่ 3 กรกฎาคม พศ 2564 ค่ะ
คะเด็กๆสำหรับบทเรียนในวันนี้ นักเรียนได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องสารอาหารประเภทไขมันไปเยอะเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัย นักเรียนสามารถศึกษาจากใบความรู้ที่ครูแนบไว้ให้ได้เลยนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูเปิ้ลต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ เด็กๆบ๊ายบาย